ด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปดู ไปดูคอนเสิร์ตกับใครเอ่ย
อ๋อไปดูกับมิ้นท์แล้วก็ครอบครัวพี่เองด้วยครับกับคุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ
สนุกครับสนุกครับผมจริงๆอยากร้องเพลงให้ฟังแต่กลัวติดลิขสิทธิ์ครับ
อา <laughs> เหรออยากร้องเพลงให้ฟังด้วยเหรอ
แล้ว คอนเสิร์ตหวานไหมคะเอ้ยคอนเสิร์ตสนุกไหมนะสนุกหรือหวานนะคอนเสิร์ตอ่ะ
คอนเสิร์ตสนุกครับสนุกครับผม
เออ
คอนเสิร์ตธีมเขาสีเป็นสีแบบว่าออกสีแบบสีดำอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
โซนโซนไม่ใช่ครับโซนนั้นสีดำ
อ๋
อา
ใช่
อไม่คนเห็นเป็นสีชมพูไงตัวนั้นอ่ะ
อ๋อน่าจะดูผิดครับมันเป็นสีดำครับ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ อันนี้คือนัดกัน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คือนัดกันแบบอยากไปดูด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่คือจริงๆอ่ะพีคมีโอกาสได้ไปทางแอสกับทาง aespa เนาะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามีคอนเสิร์ตนี้ก็เลยพีคส่วนตัวอยากไปอยู่แล้ว
ค่ะ
ลองสมมติ
แล้วคราวเนี้ยก็ทางมิ้นท์เองก็ไม่เคยดูคอนเสิร์ตเหมือนกันก็เลยอยากจะพาเขาอะไปดูว่าทาง production เป็นยังไงด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็กับพีคจะไปกับคุณพ่ออยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่เป็นเหมือนแบบ co-produce พีคอีกคนนึงอะไรเงี้ยครับจะไปคอยช่วยดู production อะไรต่างๆก็เลยมีโอกาสก็เลยได้ชวนมิ้นท์กับคุณแม่ไปด้วยครับผม
ซึ่งมินก็ตอบตกลงเลย
ใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับพี่หน้าครับ พี่คาริน่าอะไรอย่างเงี้ย
มินอยากไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าอยากไปกับพีค
อยากไปดูคอนเสิร์ตครับอยากไปดูคอนเสิร์ต
อ๋อมันอย่างนั้น
ครับผมอย่างนั้นเลยครับ
ได้ขึ้นมาเต้นบ้างไหมคะได้ขึ้นมาเต้นบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ เขาก็ยืนเต้นๆอยู่นะครับผม ครับ
ประทับใจไหมคะคอนเสิร์ตนี้
สนุกครับสนุกครับแล้วก็ทุกคนบนเวทีก็เก่งมากแล้วก็ทีมงาน support ก็ทุกคนก็คือแบบ professional มากๆครับผม
เราพอจะทราบ feedback ไหมว่าพอคนเห็นเราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบ
โอ้เอาจริงๆ
ตื่นเต้นอยู่นะ
ที่พีคเห็นมากกว่าคือหน้าตัวเองไปโผล่บนข้างหน้าจอเนี่ยแหละครับ
อา
เพราะว่าพีคกำลังดูเขาตอนแรกอะกำลังดูเขากำลังใส่ที่คาดหัวอยู่เนาะ
ค่ะ
เป็นรูปหมู พีคก็คิดว่าหมูเด้งเหรอ
<laughs>
แล้วกำลังดูอยู่กำลังจ้องๆอยู่แบบหมูเด้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
สักพักหน้าตัวเองไปโผล่กล้องจับอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่
กล้องจับเลยเออ อา
เขินเลย
โชคดีก็เป็นเพลงที่รู้จักพอดีอะไร
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าตั้งใจจะแบบไปดูเงียบๆอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เปิดเผยปกติ
ก็จริงๆเราจริงๆอะไปมันก็เป็นในรูปแบบที่มันสบายๆแหละเพราะว่ามีครอบครัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไปเพื่อจริงๆอะอยากจะพาเขาไปดู production ไปดูงานด้วยเหมือนกันครับแล้วก็เป็นวงที่เขาชอบมากๆก็เลยอะมีโอกาสนี้มัน aespa จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ
อืม
แล้วพีคก็เลยอยากจะชวนเขาไปด้วยเหมือนกันครับ
ปกติมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันแบบนี้บ่อยไหม
ก็มีไปทำบุญครับแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ตัวพี่เองก็มีทั้งครอบครัวแล้วก็มีพี่เซนต์ด้วยอีกคนหนึ่งเหมือนกันพอดีวันนั้นก็พี่เซนต์ก็ไม่น่าจะไม่ได้อยู่ไทยก็เคยชวนไปแล้วเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่สะดวกอะไร
ทริปคู่บ่อย
อะไรนะครับ
ทริปคู่แบบส่วนใหญ่จะไปกับครอบครัวใช่ไหมทริปคู่ยังไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับผม ครับแต่ว่าก็จะมีแบบมีไปทำบุญเนี่ยแหละครับส่วนมากเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราทำงานเยอะเนาะมันก็เหมือนอยากจะมีเวลาที่แบบได้ทำบุญบ้างได้นั่งสมาธิสวดมนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเข้าวัดครับ
จริงๆมีโอกาสจะไปไหนมาไหนกันแบบทริปคู่บ้างไหม
โอ้โฮไม่มีครับไม่มีเพราะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะกันเนาะหลังจากดุจอัปสรแบบจบไปก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบสำหรับตัวพีคเองด้วยไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปไหนนอกจากแบบมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยชวนไหมคะ
อะไรนะครับ
เคยชวนไหม
ชวนไปทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ครับไปทำที่ผ่านมาก็ไปทำ Vlog กันมา
อืม
ก็พี่เคยท้าเขาไว้ครับเมื่อ2ปีที่แล้วเนาะตอนถ่ายดุจอัปสรว่าถ้าใครเจอหน้ากันแล้วขำก่อน
อ๋อ
จะโดนแต่งหน้า
อ๋อ
เราก็วันรุ่งขึ้นลืมไงว่าตัวเองท้าไว้เจอหน้าปุ๊บขำใส่เลยครับผมก็เลยสุดท้ายก็เลยมี Vlog แบบโดนเขาแต่งหน้าขึ้นมาครับ
สิ่ง
จริงๆที่เหตุผลที่ยังไม่ชวนกันแบบเป็นทริปคู่ทริปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบยังไงเอ่ยกลัวคนจับตามองหรือว่าแบบยังไงคะหรือแค่ยังไม่สะดวกคิวยังไม่ได้
ก็ เอาจริงๆมันจริงๆถ้าถามว่าเป็นทริปคู่ไหมมัน ก็ยังไม่ได้โฟกัสถึงตรงนั้นครับผมจริงๆอะก็คือเราสบายใจที่เป็นแบบนี้มากกว่าก็ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนไปคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยเนาะก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นทริปคู่เพราะว่าก็อย่างที่บอกไม่ได้โฟกัสอะไรตรงนั้นครับผมถ้าคือใจคือแบบบางทีอยากไปทำบุญเราก็ไปทำบุญกันอะไรอย่างงี้ครับ
คนก็ยังลุ้นอยู่ไงพีค
ครับผม
คนก็ยังลุ้นคู่เราอยู่
<chuckles> ขอบคุณครับก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะแล้วก็มอบความรักให้กับพวกเราแบบเยอะมากๆถึงตอนนี้ก็ยังแบบละครจะจบไปแล้วทุกคนก็ยังให้ความรักกับเราอยู่ดีครับ
อย่างแบบการไปดูคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยคนรู้สึกว่าแบบถ้ามันไม่พิเศษจริงๆอะก็คงจะแบบไม่มี moment นี้เกิดขึ้นหรอกมั้ง
ควงกันไปอย่างงี้
โอ้ใช้คำว่าควงเลยมันก็ไม่ใช่ควงกันไปหรอกเพราะว่าจริงๆใจจริงอะก็ไม่ได้มีแค่เราแต่ว่ามีทีมงานที่ไปด้วยอะไรเงี้ยครับพูดทุกคนคือไปดูงานแล้วคราวเนี้ยทีมงานก็บอกว่าเออแบบชวนมิ้นท์ไปไหมแล้วพี่ก็บอกว่าเออแบบมันเป็นวงที่เขาชอบด้วยเนาะก็เลยอยากจะให้แบบพาเขาไปเปิดโลกตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
จริงๆกับทางบ้านมิ้นเองอะถ้าเกิดเวลาที่เขาเห็นว่าพีคไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความรู้สึกสบายใจยังไงบ้าง
ครับ อืมก็จริงๆก็ไปไหนมาไหนก็คือมีคุณแม่ไปด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออๆๆ
ไม่ว่าจะเป็นถ้าวันไหนคุณแม่มิ้นไม่สะดวกก็จะเป็นคุณแม่พีคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็สำหรับตัวครอบครัวมิ้นเองก็ คือเหมือนเราทำงานมาด้วยกันนานมากๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ไปกองละครคุณแม่ก็ไปคือเหมือนพี่รู้จักคุณแม่เขาด้วยตั้งนานแล้วด้วยเหมือนกันมันก็เลยรู้สึกว่ามันสบายใจมาตั้งนานแล้ว
คือทั้งสองครอบครัวต่างไว้ใจซึ่งกันและกันในการที่จะสมมุติเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็คือถ้าไปด้วยกันได้เลยไม่ติด
ครับ อาใช่แต่ว่าก็ไม่ได้กดดันอะไรครับก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันแบบเนี้ยมันก็สบายใจ
ครอบครัวไฟเขียวมีไหมคะ
โอ้ถามว่าไฟเขียวไหมคือไมกี้ครับผมใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไมกี้
คือไมกี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
คือคนละเรื่องกัน
คนละเรื่อง
เออครอบครัวไฟเขียวไหม
อา อะไรนะครับ
ครอบครัว
พูดดังๆใช่ไหมครับโอเคครับไมกี้ครับผม <laughs> อ๋อขอโทษๆๆๆคนละเรื่องคนละเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่อง ครอบครัวไฟเขียวไหม
ครับ ก็ถามว่าไฟเขียวไหมไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลยเอาจริงๆเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกตรงเนี้ยมันสบายใจมากกว่าที่เป็นแบบนี้ครับผม
ลุ้นต่อไปใช่ไหมคะลุ้นต่อไปใช่ไหม
ก็เอาที่ทุกคนสบายใจดีกว่าครับก็ถ้าทุกคนมีความสุขกันคือเราหน้าที่ของเราคือการมอบความสุขให้กับทุกคนเนาะถ้าทุกคนมีความสุขในการที่เห็นเราเป็นแบบนี้ก็อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ไป
ไม่
นานๆ
ถ้าณ
หวั่นไหวบ้างเลยเหรอตอนเนี้ยเหมือนระยะเวลามันก็แบบเหมือนกับรู้จักกันมากขึ้นเจอกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะแบบหวั่นไหวอย่างงี้ไง
โอ้ถามว่า ใช้คำว่าหวั่นไหวไหมคือมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างงี้อยู่แล้วอะครับก็เลยคิดว่าหวั่นไหวไหมอะไรยังไงก็ ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันยังไม่ได้ตอบอะไร
ถ้าณวันนี้4 ตุลาคมสถานะคืออะไรคะ
โอ้ตอนนี้ก็ยังบอกเหมือนเดิมครับว่าแบบพวกเราก็เป็นเพื่อนสนิทที่สบายใจกันเนาะสบายใจกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งสนิทอยู่คนเดียว
ก็ จริงๆก็สนิทอยู่คนเดียวเนี่ยแหละครับไม่ได้อะไรครับผมเพราะว่าบางทีพี่กลับมาจากอย่างที่ทุกคนรู้เนาะพี่อาจจะกลับมาจากแบบอังกฤษเนาะแล้วก็กลับมาจากเกาหลีพี่ไม่ได้มีเพื่อนเลยเพราะว่าเขาก็มันเป็นเหมือนแบบ เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็น partner ที่ดีให้กับพี่ด้วย
จริงๆทุกครั้งในที่แบบพีต้องการไปหาความสุขเช่นไปดูคอนเสิร์ตหรือไปทำบุญต่างๆอย่างเงี้ยแล้วมันมีเขาเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยอะ
อยู่ในโมเมนต์นั้น
มันเป็นยังไงบ้างอะ
โอ้ก็สบายใจครับสบายใจแล้วก็ดีใจที่แบบบางสิ่งบางอย่างเนาะพีคไม่เคยทำอะไรบางอย่างเขาก็ให้พีคลองทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาหารบางอย่างพีคไม่เคยลองกินเหมือนกันก็เขาก็แบบเปิดโลกให้พีคได้ลองกินอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าณตอนนี้มันสบายใจแบบเนี้ยก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ไปก่อน
แสดงว่าสิ่งที่เขาแนะนำเราก็รู้สึกว่าเชื่อใจกับสิ่งที่เขา แนะนำเรามาเชื่อ
ใช่ครับใช่ครับแต่ก็มีหยุมหัวกันบ้างครับนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบโจ๊กๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนเนี้ยก็ต้องเลิกหยุมหัวกันก่อนครับเพราะว่าเราแกล้งกันตลอด
แสดงว่ามีเรื่องคลิกกันหลายเรื่องอยู่ใช่ไหมคะเรื่องที่คลิกกันอะ
ก็ ถ้าพูดตรงๆก็มีหลายเรื่องครับตั้งแต่จริงๆไม่ใช่ตอนนี้หรอกเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ถ่ายดุจอัปสรแล้วเนาะเราก็ต้องทำงานในฐานะ part ของนักแสดงเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราแบบ
อืม
เป็น partner ที่ดีต่อกันมันเหมือน เราต้องทำงานแล้วเราสบายใจกับเขาด้วยมันก็เลยส่งผลมาถึงตอนนี้ที่เราก็สบายใจกับเขาไม่ได้อะไร
ก็คือ moment ทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตพี่พีคตอนนี้ก็คือมีเขาอยู่ทุกสถานการณ์เลย
ตลอด
โอ้โฮแต่ว่าเขาก็ต้องมีชีวิตของเขามี part ของเขาบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องทำหน้าที่ของตัวเราเองเนาะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นมาวันเนี้ยพี่ก็ต้องมาทำงานเหมือนกันแล้วก็ทางเขาเองก็ต้องมีทำงานเหมือนกันได้ยินใช่ไหมครับ โอเคๆได้ยินใช่ไหมครับ
ออกไมค์อยู่แล้วเสียงออกไมค์อยู่แล้วเสียงออก
เสียงออกไมค์เสียงออกไมค์เสียงออกไม
โอเค
ไมค์อยู่แล้ว
ค์ได้
ได้ๆๆๆอ๋อมองตรงงี้ด้วยเนาะขอโทษทีครับ
อา อา ไม่
เขา
ครับผม
เป็นไร
ก็มีชีวิตของเขาเราก็มีชีวิตของเราเนาะ
ก็บางทีเขาก็มี part ของเขาที่เขาต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกันเนาะก็ที่สำคัญเลยคือเราก็เป็นพี่ก็เป็นความสบายใจพี่รู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับเขาแหละครับผม
จริงๆเรามองเรื่องความรักไว้ยังไงบ้างตัวเราอยากมีความรักตอนไหนอยากมีแฟนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพีค
อืสำหรับตัวพีคเองไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงว่าต้องเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าเหมือนแบบสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะก็อยากจะให้มันเป็นเรื่องของความสบายใจแล้วก็คนที่ support เรามากกว่าครับ
อืม
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดจะจีบใครก็
อะไรนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดจะจีบใครมิ้นท์น่าจะเป็นแบบว่าเอ๊ะไอ้นี่แรกหรือเปล่า
โอ้โฮ
choice แรกๆไหมคะ
ช้อยแรกๆหรือเปล่า
เลย
ก็ถามว่า โอ้โฮถ้าเป็น choice แรกๆหรือเปล่าพี่ว่าคือตอนเนี้ยตอบไม่ได้เนาะเพราะตอนเนี้ยอย่างแรกเลยต้องเลิกหยุมหัวกันก่อนครับผมแค่นั้นเลยครับ
อา จีบใครต้องเข้าทางพ่อแม่ก่อนไหมคะ
โอ้ก็เอาจริงๆเอาส่วนตัวเนาะ
อา
ไม่ได้พูดถึงอะไรเลยก็คือมันเป็นการให้เกียรติทุกคนด้วยแหละ
อ่
อา
ก็ต้
า
องทำให้คุณพ่อคุณแม่เขาสบายใจด้วยเหมือนกันครับ
ต้องไปดูคอนเสิร์ตกันก่อนไหมคะ
เราก็ถามจี้เหลือเกินนะเรา
แล้วก็ต้องไปทำบุญกันด้วยเนาะ
<laughs>
อืม
ก็จริงๆไม่ใช่แนวนั้นหรอกครับผมจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบเราสบายใจมากกว่าในการที่ไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือ เนี่ยพี่ทีมงานที่ไปกับพี่ด้วยก็ยืนยิ้มอยู่ข้างหลังเนี่ยเพราะว่าเหมือนเราไปดู production กันด้วยเนาะก็ในอนาคตอะพี่อาจจะมี
อ่า
project อะไรแง้มๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยซ้ำมากกว่า
เกี่ยวกับเรื่องเพลงเหรอคะ
เป็นเกี่ยวกับ เอ
เออ
เป็นเกี่ยวกับเรื่องทั้งเพลงด้วยแล้วก็อะไร ทาง ทุกอย่าง social platform อะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ต่อยอดงาน
เป็นงานด้วยเหมือนกันครับผม
อันนี้ก็เลยเหมือนกับไปเก็บรายละเอียดงานเพื่อเอามาใช้กับงานตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็บางทีตัวมิ้นท์เองเขาก็ชื่นชอบทาง aespa อยู่แล้วเนาะวันนั้นได้ไปดูเขาก็ได้แบบแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เห็นโชว์โซโลแล้วก็ได้เห็นโชว์แบบกรุ๊ปของวง aespa ด้วยก็เผื่อจะเป็นกำลังใจของเขาในอนาคตเผื่อเขาจะอยากทำงานในตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็มาอยู่ในโปรเจกต์ของพีคด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อ่า
อุบไว้ก่อนว่ายังไงแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนติดตามกันแล้วกันครับผม
ได้โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอิน
โอเคขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณ
เสิร์ตหน่อยลูก
พี่กล้องนี้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอแนวนอนด้วยนะ